เหมาะสำหรับสายลุยสายเที่ยวนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่โกดังรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะฮะนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของตัวรถกระบะนะฮะหน้าหล่อนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะฮะเหมาะสำหรับสายลุยสายเที่ยวนะฮะกับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะฮะตัว E Plus ปี สองพันสิบแปด นะฮะได้เป็นตัวขับสี่ Diff Lock ด้วยนะฮะราคาค่าตัวนะฮะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะก่อนที่เราจะไปชมออปชันฟังก์ชันของเขานะฮะรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์รถมือสองให้ด้วยนะครับ นะฮะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับคันนี้นะฮะ เริ่มมาที่ในส่วนของไฟหน้าของเขาเลยนะครับคันนี้เขาให้มานะครับเป็นไฟหน้า projector lens นะฮะ built-in มาในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับนะฮะแล้วก็ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกหรือว่าไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาแล้วด้วยนะครับนะเพิ่มในส่วนของตัวกรอบนะครับ นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของ นะครับกระจังหน้านะครับสีดำ piano black นะกรอบก็จะเป็นสีโครเมียมมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับช่องลมด้านล่างนะฮะให้มาเป็นสีดำด้านนะฮะป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ต่อเต่าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ part ด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับคันนี้นะฮะในส่วนของแก้มนะฮะเขาดีไซน์ออกมาให้ตอบรับกับตัวล้อยางนะครับให้ได้ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับคันนี้เขาให้มาเป็นยางดันล็อกนะครับนะฮะไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นะฮะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะครับเป็นล้อแม็ก นะฮะสีอลอยนะครับเดิมโรงงานนะครับนะขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะได้เป็น หกรูดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับรายละเอียดในส่วนของซุ้มล้อต่างๆนะฮะได้เดิมนะครับ รอย คิว ซี โรงงานยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับผมตรงนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับในส่วนของบันไดนะครับบันไดข้างก็จะได้เป็นสีดำด้านนะฮะอย่างนี้เลยนะครับนะฮะกระจกนะครับด้านข้างเขาให้มาเป็นสีโครเมียมนะครับสวยงามเลยนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี มาให้ด้วยเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ในส่วนของ เบ้าเปิดประตูนะครับได้เป็นสีโครเมียมนะครับ นะกระจก auto alarm ด้วยนะครับเป็นกระจกนิรภัยติดฟิล์มมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะฮะคาซีนะครับเห็นไหมฮะ คาซีจะสีดำเงางามเลยนะครับไม่มีประวัติ น้ำท่วมแน่นอนครับ ไม่มีตัดต่อชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นแน่นอนรับประกันเลยนะครับ ในส่วนของรถเพชรยนต์นะครับนะได้เป็นดรัมเบรกหลังนะครับนะฮะท้ายกระบะนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับสี่คูณสี่ diff lock ติดมานะครับนะในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายของเขาให้มาเป็นหลอดไส้นะครับนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับนะฮะกันชนหลังได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับฝาท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ Hilux ตัว E ติดมานะครับนะแล้วก็ด้านเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีโครเมียมพอมาด้วยกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะฮะดวงที่สามอ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะรายละเอียดในส่วนของตัวนะครับรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ต คิว ซี โรงงานนะครับยังอยู่นะครับนะครับสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ในส่วนของใต้นะครับใต้แม็กไลเนอร์ก็ไม่มีรอยสนิมนะครับนะเดิมๆนะครับนะรับรองได้เลยนะครับรถเพชรยนต์นะครับ เราคัดรถเกรด A นะฮะคุณภาพเกรด A ไม่ให้ลูกค้านะครับอ่าการันตีแน่นอนนะครับว่าเป็นรถเดิมรถมือเดียว แล้วก็ใหม่ไม่ก่อนะครับอ่าเดี๋ยวเรามามาดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะครับอ่านะฮะภายในแผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะก็จะมีนะครับนะฮะที่กดกระจกนะไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะฮะมาพร้อมกับตัวพับปรับกระจกนะฮะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ด้านเปิดภายในก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะนะสามารถวางขวดน้ำหนึ่งลิตรได้นะครับนะฮะในส่วนของเบาะของเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ โทนสีดำนะครับ ตรงนี้ข้อดีนะฮะข้อดีของเบาะผ้าก็คือแบบสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็เบาะยังอยู่สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอ่าในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยให้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ multifunction แอร์แบ็กคู่หน้านะครับนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาสตาร์ทตัวรถนะครับ เวลาขึ้นรถก็จะมีตัวที่จับเวลาขึ้นรถมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับอ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้นะฮะเรือนไมล์ของเขาออกแบบดีไซน์มานะครับ เป็นเรือนไมล์แบบเรือนแสงนะครับนะไมล์ของเขาจอแสดงผลก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับนะครับนะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะนะครับอ่ะมากันต่อนะครับในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ นี่จะให้มาเป็นสีดำนะครับนะฮะตัดกับตัวสีบรอนซ์นะครับตรงนี้นะครับ มีในส่วนของตัวนาฬิกามาให้นะครับที่ไฟฉุกเฉินนะครับ ปรับช่องแอร์นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ มีระบบนะครับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็จะมีบลูทูธได้ด้วยนะครับ แอร์ของเขาให้มาเป็นแบบ manual นะฮะนี่นะครับ สามารถปรับ วางแรงลมได้ แล้วก็ ในส่วนของตัว power outlet สอง ช่องนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ เกียร์ โฟร์ wheel นะครับ ก็จะเป็น เอช ทู High โฟร์ นะครับ แล้วก็ Low โฟร์ นะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ นี่นะครับ ตามเกียร์ก็หุ้มด้วยกับหนังสีดำนะครับ มี power mode eco mode มาให้นะฮะ เบรกมือก็จะเป็นแบบแบบดึงครับ เป็นแบบ standard แล้วก็มี cool box นะครับ นะฮะเกจด้านล่างก็จะเป็นช่วงเก็บเอกสารนะครับ นี่นะครับ กระจกนะฮะมองหลังก็จะเป็นแบบ standard นะฮะธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นแบบ auto นะนะครับ ที่เก็บ นะครับที่เก็บแว่นตานะฮะไฟห้องโดยสารติดหมดนะครับ ที่บังแดดนะครับ ก็เป็นแบบ standard นะ ฝั่งผู้โดยสารก็มีกระจกมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นไง อ่านี่เลยครับ ด้านหลังก็นะครับ มีตัวด้ามจับจับเวลาขึ้นรถนะครับ เหมาะ เพิ่มความสะดวกนะครับ ให้คนแก่เด็กน้อยนะครับ ก็ ขึ้นรถก็สะดวกสบายนะครับ คันนี้ก็เบาะด้านหลังนะครับ ถือว่าสภาพนะฮะยังคงสภาพเดิมๆนะครับ นะครับ สามารถนั่งได้ประมาณสามคนนะครับ แล้วก็มีที่ วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Legroom Headroom นะครับ ก็ถือว่านะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ถือว่า นะครับ ยังยังเหลืออยู่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ ไปกันเลย อ่านะครับ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงมาดูกันครับผม นี่นะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะฮะ คันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับตัวเครื่องดีเซลนะครับ รหัสเครื่อง สอง จี ดี นะครับ ตัวเครื่อง สองจุดแปด เอ้ย สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับ ไม่มีรอยตัวไอ้น้ำรอยควันออกจากเกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับนะเครื่องฟิตแน่นอนนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดน็อตน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่นะครับ เป็นฝากระโปรงแท้โรงงานนะฮะนะครับ คานหน้านะครับ มีตัว L ตัว R อยู่ครบนะฮะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของหม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงนะฮะก็นะครับรอยซีนะครับเดิมๆนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ นะครับ ก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะฮะที่กำลังมองหาในส่วนของตัวรถกระบะสี่ประตูนะครับ ขับสี่นะครับ ตอนนี้ได้มีเข้ามาแล้วนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ อย่ารอช้านะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉมหน้าหล่อด้วย แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะครับ สนใจยังไงนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา เก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้นะครับก่อนจากการเดี๋ยวผม detail อีกทีนะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ขับ สี่ โฟร์ wheel drive นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็ไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับนะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ